พอบ้านเสร็จแล้วก็รู้สึกดีใจภูมิใจนะก็รู้สึกว่ามันก็สวยได้ดังใจที่เราต้องการนะคะก็คิดว่าน่าจะ ได้อยู่ไปจนตลอดชีวิต ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องการสร้างบ้าน แล้วก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาดูแล ใกล้ชิดถึงแม้ว่าก็คือให้น้องมาช่วยดูเพราะว่าน้องอยู่บ้านใกล้ๆแต่ว่าตัวเองเนี่ยก็จะไม่ได้มาดูแลบ่อยก็วางใจได้ว่าโอเคอันนี้เสร็จไปถึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรยังไงตรงไหนที่เราอยากให้แก้ได้ไหมอะไรยังไง ก็ประมาณนี้ค่ะ คือจริงๆตอนแรกเนี่ยเราก็หาข้อมูลเราจะสร้างบ้านก็หาข้อมูล แล้วก็ดู YouTube ดู search ดูว่ามันจะต้องทำอะไรบ้าง ก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเผื่อว่าเราจะจ้างสถาปนิกมาออกแบบ กว่าเราจะดูว่าตัวเราบ้าน4คนนี่ต้องการอะไรบ้างมีอะไรบ้างเท่าไหร่เนี่ยมันคงจะปวดหัวน่าดูทีนี้ก็เลยคิดว่า เลือกเป็นบริษัทที่มีแบบไว้ให้อยู่แล้วแล้วเราค่อยมาดูแบบที่เราชอบแล้วก็มาปรับตามความต้องการของเราเนี่ย มันน่าจะ ง่ายกว่าความยุ่งยากที่จะปรับแบบอะไรก็จะน้อยกว่า เวลาที่เรามีความต้องการอะไรเราก็สามารถที่จะแจ้งวิศวกรแจ้งสถาปนิกได้ว่าจะปรับอะไรตรงไหนยังไงแล้วปรับแล้วมันจะโอไม่โอเขาก็ให้คำแนะนำได้ว่าไอ้ตรงนี้ปรับแล้วโอเคอันนี้ไม่ควรนะประมาณอย่างเงี้ยค่ะพวกพื้นกระเบื้องหรือว่าพวก โถสุขภัณฑ์พวกซิงค์น้ำอะไรพวกเนี้ย ก็คือ สถาปนิกก็จะไปช่วยพาไปเลือกพาไปดูชี้ว่าโอเคเราเอาอันนี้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 แล้วก็ให้ความเห็นว่าอันนี้มันจะโอเคไม่โอเคอย่างนี้ดีไม่ดีมันน่าใช้ไม่น่าใช้อะไรประมาณยังไงสำหรับตัวเองก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าสมัยก่อนตอนที่เหมือนน้องชายสร้างบ้านเนี่ยก็สร้างไปแล้วก็ผู้รับเหมาก็หนีทิ้งไป อยู่ช่วงเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าบริษัทที่ทำให้เราเนี่ยเป็นบริษัทที่มั่นคงแล้วก็สร้างบ้านมานานพอสมควรแล้วก็ดูเหมือนว่าก็ยังทำธุรกิจต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็ธุรกิจแล้วก็บ้านที่เขาสร้างอยู่เนี่ยมันก็ยังมีความต่อเนื่องอยู่ประมาณนี้ค่ะมันก็ต้องฝากความเชื่อถือไว้กับทางบริษัทรั้วแล้วก็เรื่อง ถนนเข้าบ้านกับโรงรถนะคะที่ยังจะต้องทำต่อ ก็คิดว่าจะให้ทาง ASA ช่วยทำให้ต่อด้วย ก็คือว่าก็ทำงานกันมารู้เรื่องเข้าขากันดีอยู่แล้วค่ะ ก็อยากให้ทำต่อให้นะคะ